นายกรัฐมนตรีค่ะเป็นประธานในพิธีเปิดงานออนซอนกลองยาวชาววาปี ของดีพื้นบ้านสืบสานตำนานเมืองวาปีปทุม 142 ปีค่ะ ที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว และสนับสนุนประเพณีของไทยในภาคอีสานค่ะ ที่จะจัดในช่วงเดือนธันวาคมของทุกปีนะคะ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม และประเพณีท้องถิ่นค่ะ ซึ่งก็เป็นความภาคภูมิใจของคนในท้องถิ่น และสร้างศักยภาพทางเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรม และจะทำให้นักท่องเที่ยวนักธุรกิจ นักลงทุนให้ความสนใจมากยิ่งขึ้น ก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ ที่เร่งผลักดันในการสร้างวัฒนธรรมประเพณีของไทย ให้มีมูลค่าในการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจค่ะ
3 2 1 เสียงกลองยาวดังขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านนะคะ สวัสดีสาวสวยๆใส่เสื้อเหลืองคนนั้นด้วยนะ สวัสดีหนุ่มๆด้วยค่ะ โอ้โห วันนี้แค่เดินเข้ามาถึงนะคะ ก็รู้เลยว่าที่มหาสารคามกำลังต้องมีงานคึกคืนสนุกสนานแน่นอน นี่แหละที่เขาเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ ค่ะแน่นอนนะคะวันนี้จะมาบอกพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะว่ารัฐบาลนะคะสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์อย่างจริงจังนะคะแน่นอนว่าที่นี่ค่ะกลองยาวเป็นความน่าภูมิใจของชาวมหาสารคามนะคะ
อำเภอวาปีปทุมของพวกเรานะคะขอพื้นที่ให้ท่านนายกนะคะได้เดินผ่านนะคะขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตนะครับ ในวันนี้นะครับพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามและก็จังหวัดใกล้เคียง